สวัสดีครับ JT Farm ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม เช้านี้เช้าวันที่ 20 เดือน 6 67 นะครับ 20 มิถุนายนครับผม มื้อนี้ก็เป็นอาหารเช้าครับผม ตอนนี้ก็กำลังให้เป็นหัวอาหารครับผม อันนี้เด็กน้อยครับผม เป็นเด็กน้อยนี่ครับ รุ่นนี้นะครับผม นี่รุ่นที่ผมซี้อยู่นี่นะครับ ใส่ไล่ๆกันอยู่นี่ อันนี้จะเป็นรุ่น 20 มื้อครับผม ตัวนี้ก็โตใหญ่แน่จักหน่อยแล้วครับผม อันนี้ก็แปะๆสิเข้าเดือนแล้วครับ 25 26 มื้อแล้วครับผม อันนี้ก็เป็นไซส์เด็กน้อย เฮาจะเอาไว้คอกติดบ้านกันครับผม เฮาจะเลี้ยงคอกไว้อยู่ตรงนี้เนาะครับผม ก็ว่านกน้อยก็เอาใกล้ๆเฮาครับผม ให้ดูแลกันได้ทั่วถึงครับ นี่ครับผม นกน้อยอายุ 20 มื้อครับผม อายุ 20 วันกับ 25 วันครับผม อยู่คอกนี้จะมี 15 ตัวครับพี่น้อง คอกนี้มีอยู่ 15 ตัวครับผม คอกนี้ตัวที่มีปลอกรัดสีฟ้าก็คือเป็นตัวผู้ครับผม ตอนนี้ก็เจอตัวผู้ไปแล้วครับ สามตัว สี่ตัวครับผม <laughs> แต่ตัวเมียเด็กน้อยเฮาก็ยังบ่ทันได้เช็คครับผม พี่น้อง เฮาก็ต้องรอให้นกเขาตัวใหญ่ก่อนครับ ตรงช่วง 20 มื้อก็ยังบ่ทันอยากเช็คครับผม นี่ครับผม ตอนเช้าเราก็ให้ดื่มน้ำกันนะครับผม ตอนเช้าเราก็ ผู้ใดอยากเลี้ยงนกก็คือพื้นคอกก็หนึ่ง ตื่นขึ้นมายามเช้าเฮาก็ต้องทำความสะอาดคอกก่อนครับผม ทำความสะอาดคอกแล้ว สอง เฮาก็ต้องมาเปลี่ยนถ่ายน้ำ แล้วก็ทำความสะอาดล้างอาหารนะครับผม เฮ็ดให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันครับผม ก็บ่มีหยังยุ่งยากครับผมในการเลี้ยงนกกระจอกเทศ แค่ว่าเฮาเข้าใจในการเลี้ยง แค่ว่ามีการรักษาความสะอาดที่ดี ตอนเช้าหมั่นทำความสะอาดในคอกแล้วก็บริเวณด้านนอกด้วยนะครับผม กลางคืนก็เอาเข้าคอกไว้แล้วก็เปิดไฟให้ครับผม บ่ต้องย้านเปลืองไฟครับพี่น้อง การเลี้ยงนกกระจอกเทศอย่าไปย้านเปลืองไฟว่าต้องกกตลอดเท่านั้นเท่านี้ก็บ่เป็นหยังครับ หลอดน้อยๆก็บ่ต้องใส่หลอดใหญ่ 150 วัตต์ก็สามารถใส่ได้ครับผม ตอนนี้บริเวณของคอกนกเฮาก็บ่ได้ว่ากว้าง บ่ได้ว่าแคบครับผม ก็พอดีสำหรับนกน้อยเนาะครับผม นกน้อยรุ่นนี้ก็อนุบาล ก็ครบเดือนแล้วเฮาก็จะยกไปอีกคอกหนึ่งครับ ที่เป็นคอกใหญ่ไว้แล่นเล่นครับผม ตอนนี้ชุดใหญ่ก็อยู่ฝั่งพุ้นครับ จะมี 2 เดือน แล้วก็ 1 เดือน แล้วก็ 20 กว่าวันนะครับผม เฮาก็ยังแยกไว้เป็นชุดเป็นชุดครับผม อันนี้เด็กน้อยเขาก็กินอาหารยังค่อนข้างน้อยอยู่ครับ แต่ว่าตอนเช้าเฮาก็ให้เป็นอาหารข้นกันครับผมพี่น้อง ช่วงอาหารตอนเช้าแนะนำให้พี่น้องให้เป็นอาหารข้นเด้อครับ อาหารข้นเขาก็เอิ้นหัวอาหารนี่แหละครับผม ยามเช้าเฮาให้ไปเลยครับ กินให้อิ่มครับผมนี่อันนี้ให้กินให้อิ่มถึงตอนเที่ยงครับผมพี่น้อง ทางJT ฟาร์มเฮากะตอนเช้าเราจะให้หัวอาหารกันนะครับ เพื่อที่จะให้เด็กๆได้รับสารอาหารได้เต็มที่ครับ เพราะว่ากลางคืนเขานอนหลับฝันดีตลอดทั้งคืนครับผม พอเช้าขึ้นมาเราก็ต้องมีน้ำมีหัวอาหารข้นไว้ให้เขาได้กินให้เต็มที่ พอถึงเวลาตอนเที่ยงนะครับผมพอถึงตอนเที่ยงเฮากะเก็บหัวอาหารชุดนี้ออกให้หมดครับผมให้มันเหลือแต่ร่างเปล่าก็ที่ให้เขาหาเล่มหากินก่อนนิดนึงครับผมช่วงบ่ายสามเขาจะมาให้เป็นรอบบ่ายสามก็จะมีผักบุ้งหรือว่าหญ้าปั้นหรือว่าอิหยังกะซ้ำครับที่เป็นหัวอาหารหรือว่าเป็นหญ้าผสมกันอีกนิดนึงครับผมช่วงค่ำเฮาจะให้เป็นไฟเบอร์ครับผมในการขับถ่ายครับผมนกกระจอกเทศจะได้รับสารอาหารเต็มๆเลย สูตรเลี้ยงแต่ละสูตรบ่มีสูตรตายโตครับผมสามารถประยุกต์ใส่กันไปเรื่อยๆครับผมห้ามเป็นสูตรตายโตเพราะว่าพื้นที่แต่ละจังหวัดบ่คือกันครับผมพื้นที่แต่ละจังหวัดสายนกสาย เลี้ยงสายขุนอิหยังก็บ่คือกันเฮาก็สามารถประยุกต์ใส่ครับผมฟาร์มนั้นว่าจังซั่นฟาร์มนี้ว่าจังซี่เฮาก็เก็บรวบรวมข้อมูลมาเป็นข้อมูลพื้นฐานแล้วก็เรามาประยุกต์สามารถใช้ได้หมดครับผมบางคนอาจจะใส่ข้าวโพด บางคนอาจจะใส่หญ้าปั้นบางคนอาจจะใส่เป็นอาหารเม็ด เฮาก็ไปเบิ่งหลายๆคลิปหลายๆเจ้าก็ได้ครับผมบ่ได้แนะนำว่าต้องเป็นตาม JT Farm แต่ JT Farm เฮาก็ประยุกต์ไปเรื่อยครับผมเพราะว่าเฮาก็บ่มีสูตรตายตัวครับผม พอเวลาเฮาเฮ็ดไปจังซี่เฮาก็สิรู้จักว่าลูกนกแต่ละช่วงแต่ละวัยในการเจริญเติบโตของเขามันก็บ่เหมือนมันก็บ่คือกันครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเวลาเฮ็ดสูตรอาหารแต่ละสูตรใหม่แต่ละสูตรเฮาก็ ควรเก็บไว้ควรจดไว้เป็นสถิติครับผมเพราะว่าเราจะได้รู้จักว่า สูตรนี้เราใส่ให้เป็นสูตรยามเช้านี่เป็นหัวอาหารข้นอาทิตย์หนึ่งหรือว่า2อาทิตย์ลูกนกเราเป็นจั่งใดครับคันลูกนกเราเต่งตึงอ้วนสมบูรณ์แข็งแรงขับถ่ายได้ดีก็แสดงว่าสูตรมันมาถูกต้องครับผมแต่ว่าคันลูกนกผูบสอมลงก็แสดงว่าสูตรมันบ่ดีเราก็ต้องเปลี่ยนปรับสูตรใหม่ไปเรื่อยๆครับผมในการเลี้ยงเนาะครับบ่มีสูตรตายโตครับผม นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอันนี้ลูกนกกะ20มื้อครับนี่ครับผมนี่อันนี้เพิ่งออกมาอันนี้บ่ทันฮอด20ครับนี่โตทุ่มบ่นี่ <laughs> อันเด็กน้อยนี่ก็ยังเข้าไปนอนในตู้อบอยู่ครับผมเพราะว่าเขา บ่ได้เอาไข่รวมหมู่ครับผมนั่นล้มไปแล้วครับผมบ่ได้ร่วมไข่นำหมู่ครับก็เลยได้เป็นตัวเดียวครับฟักเดียวก็เลยได้ออกมาเป็นบ่มีหมู่ครับผม แต่ว่าก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีครับขาตรงขาสวยก็กินอาหารเริ่มเป็นแล้วครับหมู่พากินครับผมรุ่นพี่เขาพากินนี่รุ่นพี่เขาครับผม ก็เป็นรุ่นไล่กันขึ้นมาครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาทาง JT ฟาร์มครับผม JT ฟาร์มก็ยินดีบริการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเลี้ยงนกกระจอกเทศการตลาดการซื้อการขายการฟักการเลี้ยงอนุบาลตั้งแต่เด็กน้อยจนฮอด นกใหญ่ครับเฮาจะให้คำแนะนำดีๆให้ พี่น้องได้มีความรู้ มีความรู้มีความ ให้มีความรู้นะครับผมเอาง่ายๆกับเป็นความรู้ประดับก่อนการตัดสินใจเนาะก่อนการตัดสินใจในการเลี้ยงครับพี่น้องก็อย่าใจเย็นครับคันเลี้ยงกับฟ้าวครับผมเพราะว่านกกระจอกเทศมันก็บ่ได้ว่าเลี้ยงได้ยากครับผมมันขึ้นอยู่กับความเข้าใจของการเลี้ยงแค่นั้นเองครับผม การอนุบาลการหยังมันก็มีหลักการง่ายๆครับผมผมก็เฮ็ดมาปีนี้ก็ประสบความสำเร็จหลายครับผมนกแทบบ่มีตายเลยครับพี่น้องเอ้ยดีใจคักครับผมปีนี้ ก็ง่ายๆครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการฆ่าเชื้อเบื้องต้นที่ทางฟาร์มเฮาเฮ็ดแต่ว่าบ่ทันได้ลงอัดคลิปเนาะครับผม ว่าจังไดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์นะครับเด้อ <coughs> เอาวางได้มื้อนี้เฮาก็ เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับผมลงไว้เป็นความรู้ครับผมครับสวัสดีครับ